ตามจ่ายตามใช้ทั้งชีวิตแล้วลูกหนูสองคนที่กำลังจะเกิดมาเขาต้องมารับรู้กับอะไรแบบนี้กี่ครั้งที่หนูร้องไห้เรื่องแม่ต่อหน้ายูจิน หนูพยายามเอาครอบครัวมาให้ไกลที่สุดเจนนี่พยายามทำทุกอย่างสร้างสังคมที่ดีให้กับลูกๆเพื่อให้เขาไม่ต้องมาเจอสังคมเดิมๆที่หนูเจอมาทั้งชีวิตแต่มันหนีไม่พ้นเลย ส่วนคนที่ขายหวยทั้งหลายไม่ต้องมาทวงกับเจนนี่ มันไม่ใช่เรื่อง ไลฟ์สดแต่ละครั้งกว่าจะได้หลับกว่าจะได้นอนก็ต้องดูลูกนอนก็จะไม่ได้นอนอยู่แล้วต้องเอาเงินมาให้พวกคุณมันไม่ใช่เรื่อง ขายกันเองซื้อกันเองก็รับผิดชอบกันเอง กว่าเจนนี่จะมาถึงจุดนี้ได้เจนนี่ผ่านอะไรมาเยอะมากเจนนี่ร้องไห้มาทั้งปีเหมือนที่เจนนี่ไปออกรายการต่างๆเจนนี่บอกทุกคนเสมอว่าหนูร้องไห้ทุกวันเลยหนูมีปมในใจอยู่หนึ่งเรื่องที่มันแก้ไม่ได้ตอนไปญี่ปุ่นน่ะ นั่งคนละที่นอนคนละแห่งเที่ยวคนละที่ เพราะไม่อยากให้แม่กับยิวมาเจอกัน ยอมจ้างแยกทุกอย่างและอยากให้แม่ไปญี่ปุ่นด้วย จริงๆหนูจะไม่เอาแม่ไปก็ได้ หนูจะไปกับครอบครัวใหม่กับลิลลี่กับน้องบอล หนูก็มีความสุขแล้วทำไมหนูถึงอยากให้แม่ไปอ่ะ ถ้าคนมันไม่รักอ่ะ มันจะให้แม่ไปทำไม โคตรลำบากใจ ทุกครั้งที่แม่พูดถึงยิวยิวพูดถึงแม่หนูลำบากใจมาก แต่แม่ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้ยิวมันไม่ผิด มันไม่เคยเจอด้วยซ้ำสงสารหนูทุกครั้งที่หนูร้องไห้มันสงสารหนูหนูร้องไห้มันสงสารหนู ก็ในเมื่อไม่ชอบกันก็แค่ต่างคนต่างอยู่ถูกต้องไหมทุกคน ไม่ใช่ทุกวันนี้แม่มานั่งน้อยใจมานั่งประชดว่าฉันเข้าบ้านเธอไม่ได้ที่มันเข้าไม่ได้มันสาเหตุมันมาจากอะไรอ่ะ ใครมั่งไม่อยากให้ย่ากับยายมาดูหลานอ่ะดูลูกสองคนเหนื่อยจะตาย เห็นบ้านนั้นยายช่วยเลี้ยงหลานบ้านนี้ยายช่วยเลี้ยงหลาน อยากให้เลี้ยงนี่ อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอ่ะแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมีปัญหาเก่าของแม่อยู่ตราบใดที่มันยังมีปัญหาเรื่องเงินน่ะชีวิตของบ้านเรามันจะไม่มีความสุข ปัญหาคือเงิน แม่เป็นคนดีนะแม่ friendly แม่แบบชอบเลี้ยงเพื่อนแม่ชอบพาเพื่อนไปเที่ยวแม่แบบ เป็นคนที่พึ่งได้แม่ปากหวานอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ถ้าแม่ปรับเรื่องเงินได้แม่จะดีขึ้นทุกเรื่อง พวกเราเจนนี่ลิลลี่รอวันนั้นอยู่ ลิลลี่ก็เครียดมาตั้งเท่าไหร่ รายได้น้อยกว่าเจนนี่อีกให้แม่ก็ไม่น้อยไปกว่าเจนนี่ ทั้งรถตู้รถมินิคูเปอร์หรือบ้านที่ลิลลี่เสียไปก็ลิลลี่ก็จ่ายเงินจนครบทุกอย่าง หนูไม่รู้ว่าที่แม่บอกว่ารักของแม่คือรักแบบไหน เพราะการที่หนูรักยูจินคือ หนูไม่อยากทำให้ยูจินเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียว และต่อไปแม่จะมาใช้มุกเดิมๆจะมาขู่หนูว่าจะโพสต์จะแฉจะไลฟ์ไม่ได้แล้ว มันทำไม่ได้แล้วหนูจะไม่จ่ายเงินให้ใครทั้งนั้นแล้วที่หนูไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหา ทางออกของแม่ตอนนี้คือทำงาน แล้วก็ทำงาน รถหนูก็มีให้ใช้บ้านหนูก็มีให้อยู่บ้านที่กรุงเทพเดอะซิตี้40 ล้านบาทหนูก็ให้แม่อยู่หนูบอกแม่แล้วว่าแม่อยู่จนตายได้เลยแม่ก็ชอบไปพูดว่าบ้านก็ไม่ใช่ชื่อแม่บ้านก็ไม่ใช่ชื่อแม่ แล้วมันเป็นชื่อแม่ไม่ได้ไง และทำไมมันถึงต้องเป็นชื่อแม่ล่ะ ในเมื่อเราไม่ได้คิดจะเอาไปขายเอาไปจำนำอยู่แล้วแม่ก็อยู่ได้จนตายเลยหนูพูดแล้วหนูพูดกับยิวว่าตัวเองบ้านนั้นให้แม่อยู่นะยิวก็ตกลงเราก็โอเคกันแล้วคือแม่อยู่ไปเลยแม่จะเอาใครมาที่บ้านแม่จะทำอะไรแม่ทำได้เลย แม่ก็ยังบอกว่ามันไม่ใช่ชื่อแม่เกิดมาชีวิตนี้แม่ไม่เคยมีอะไรและจะมีได้ไงในเมื่อแม่ไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน คนเรามันจะมีอะไรได้มันต้องเกิดจากการประสบความสำเร็จ และจริงๆแม่คือไม่ต้องสำเร็จอะเงินเดือนที่เจนนี่ลิลลี่ให้แม่มันพอด้วยซ้ำ แล้วก็ล่าสุดที่แม่ไม่เอาเงินเดือนอะคือแม่ประชดหนู พอแม่ประชดปุ๊บแม่ก็ไปบอกทุกคนนะลูกไม่ให้เงินเดือนแล้วลูกไม่ช่วยแล้วทั้งที่ความเป็นจริงคือหนูให้แต่แม่ไม่เอา มันพังไปหมดเลยกับชุดความคิดของแม่แม่ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์แม่ต้องเป็นคนใหม่ แม่ต้องอยู่นิ่งๆแม่ต้องมีสติแม่ต้องไม่ยืมเงินเพิ่มแม่ต้องไม่ซื้อหวยอีกแล้วเจ้าหนี้ทุกคนก็เหมือนกันตอนนี้มันพังไปหมดแล้วถ้าใครแบบเกลียดมากแค้นมากสิ่งที่คุณทำได้คือคุณต้องฟ้องหากคุณมีหลักฐาน แต่ถ้ามันเป็นหนี้หวยหนี้นอกระบบหนี้ที่เอาผิดทางกฎหมายไม่ได้คุณต้องทำใจเลยเพราะตอนนี้ทุกอย่างมันแย่ไปหมดแล้ว ในวันที่พวกคุณยืมกันคุณไม่เคยทักมาหาเจนนี่สักคำว่าแม่ทักมายืมเงินให้ยืมได้ไหมแต่วันที่มีปัญหาคุณมาไล่ยาวหาเจนนี่แล้วพอเจนนี่ไม่ช่วยคุณก็มาเกลียดมาด่ามาว่าเจนนี่ คุณเองก็อยากได้ดอกเบี้ยคุณเองก็อยากได้เปอร์เซ็นต์จากการขายหวยคุณก็เลยทำแบบนั้น สุดท้ายพอมันมีปัญหาคุณก็จะมาเอาเพราะลูกมีเงินเจนนี่หาเงินได้เป็นร้อยล้านนี่กูแค่2 ล้านแค่เศษเงินเศษเงินอะไร วันหนึ่งถ้าหนูเจ็บไข้ไม่สบายถ้าหนูต้องนอนโรงพยาบาลใครช่วยหนูได้บ้าง ถ้าเจนนี่ไม่รักแม่นะญี่ปุ่นหนูก็ไม่พาไปเงินเดือนทุกวันนี้หนูก็ไม่ให้หรอกเพราะแม่แทบจะไม่พูดดีกับหนูเลยกูมึงแม่ก็พูดคำหยาบแม่ก็พูดกี่ครั้งแล้วที่แม่บอกว่าตัดขาดไม่ต้องมาเรียกแม่ไม่ต้องมายุ่งกันอีกกูจะไม่ยุ่งกับมึงอีกแม่ขู่หนูมากี่รอบ สุดท้ายพอแม่ทักมาแม่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนูรับได้แต่ยิวมันรับไม่ได้ไง สำหรับยิวคือมันบอกว่าทุกอย่างมันต้องเคลียร์ก่อนมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดการเริ่มใหม่กันก่อนมันถึงจะไปต่อกันได้ แม่พูดกับหนูทุกวันว่าแม่อยากฆ่าตัวตายแม่ส่งมาทุกวันเลยสภาพจิตใจหนูเป็นยังไงแม่ไม่สน กูจะตายแล้วกูจะฆ่าตัวตายกูจะฆ่าตัวตายกูจะฆ่าตัวตาย พอหนูห้าม แม่ก็มองว่าหนูไม่จริงแม่ก็มองว่าหนูไม่ต้องมาพูดพอหนูบอกว่าแม่ทำเลยก็เหมือนว่าหนูไปซ้ำเติม หลังจากนี้มันจะไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว และจำไว้เลยว่าต่อให้หนูโกรธแค่ไหนหนูพูดทุกอย่างแฉทุกอย่างแค่ไหนแต่จำไว้ว่าคนที่รักแม่และช่วยเหลือแม่ได้ดีที่สุดก็คือหนูกับลิลลี่ และที่ต้องพูดปัญหาเดิมมันจะได้ไม่เกิดขึ้นแม่จะได้ไม่ต้องมาใช้มุกเดิมๆกับหนูลิลลี่จะได้ไม่ต้องมาซ้ำเติมมาเครียดกับเราอีกบอลกับลิลลี่จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาครอบครัวเหมือนที่หนูกำลังเจอ ทางออกของแม่ตอนนี้คือยืมหยุดเงินทุกกรณีและแม่ต้องทำงานอย่างเดียวได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ไม่พอก็ไม่ต้องไม่ตีตำพลือถ้าไม่พอก็ยังไม่ได้ให้อ่ะ เงินค่าหวยอ่ะต้องแบบนั้นไม่ใช่แบบไปยืมนู่นมาปิดหนี้ยืมนี่มาปิดหนี้มันวุ่นวายไปหมดแล้ว ทำงานอย่างเดียวไปเลยไม่มีเจ้าหนี้ที่ไหนเขาเกลียดคนที่ทำงานหรอก นี่แหละที่แม่บอกว่าให้หนูออกมาพูดเรื่องรถเบนซ์นะว่าแม่ไม่เคยได้จริงหนูโพสต์อลังการ หนูซื้อให้แม่จริงๆแต่รถมันมีปัญหา ก็เลยถามแม่แล้วว่าจะเอามือหนึ่งรถไฟฟ้าหรือมินิแม่เป็นคนเลือกมินิเองสุดท้ายแม่ก็ไม่พอใจก็มาด่าหนู ก็ไปนั่งประชดประชันบอกทุกคนว่าลูกไม่ซื้อให้ แล้วแม่ยังต้องการอะไรอีกแม่ไปนั่งไลฟ์สดบอกชาวบ้านว่า อยากมีบ้านอยากมีรถ มันจะอยากมีไปทำไมอีกอ่ะ กว่าหนูจะมาถึงจุดนี้ได้หนูบอกทุกคนเลยว่า มันแหลกสลายมันแตกสลายมาทั้งปีมันแย่มากมันเข้าโรงพยาบาลมันเครียด มันร้องไห้ มาเท่าไหร่แล้ว มันเหนื่อยมากที่จะต้องมานั่งปกปิดกับปัญหาเรื่องนี้เหนื่อยมากที่จะนั่งมาต้องมานั่งบอกทุกคนว่าบ้านเรายังรักกันดีค่ะ อ๋อพี่ยิวไม่อยู่ค่ะแม่เกดมาหาหลานเดี๋ยวพี่ยิวก็มาค่ะอ๋อเดี๋ยวแม่เกดไปนั่นค่ะพี่ยิวอยู่นี่ค่ะแม่เกดมีเรื่องเครียดนิดหน่อยค่ะมันเหนื่อยมากแล้วมันไม่ใช่แล้วมันควรจะมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆสักที กับความสำเร็จที่หนูกับลิลลี่สร้างขึ้นมันควรจะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขได้แล้วอ่ะ ไม่มีใครที่ไหนหรอกนะที่ไม่อยากให้คนในบ้านรักกันน่ะ หนูดีใจทุกครั้งที่เวลาแม่พูดถึงยิวในทางที่ดีหรือยิวถามมาหาแม่ว่าแม่เป็นไงบ้างหนูดีใจทุกครั้ง แต่มันต้องมาพังเพราะอะไรอ่ะ ทุกคนต้องอย่าลืมว่ายิวคือคนที่เห็นเจนนี่ร้องไห้มากที่สุดนะ ยิวคือคนที่เห็นเจนนี่เข้าโรงพยาบาลมากที่สุด ยิวคือคนที่เห็นว่าเจนนี่เป็นยังไง ไม่แปลกใจที่เขาจะไม่โอเค โชคดีด้วยซ้ำที่เขายังอยู่ ถ้าวันนี้เลิกกันยูจินกับจาย่าก็เหมือนเจนนี่ไงโตมาไม่มีพ่อ มีนั่นแหละแต่ว่าไม่อบอุ่นยิวไม่ทิ้งลูกหรอกเจนนี่เชื่อ แต่ไม่อบอุ่น แล้วมันใช่เรื่องไหมที่เด็กสองคนจะต้องมารับอะไรแบบนี้ แล้วหลังจากนี้เราจะทำกันยังไงดีทุกคน แน่นอนว่าหลังจากไลฟ์นี้เสร็จ แม่มีสองอย่างคือ แม่ก็จะบอกว่าแม่ไม่ยุ่งกับหนูแล้ว หรือแม่เกลียดหนูไปเลย หรือว่าแม่จะเริ่มต้นใหม่ เนี่ยมันเลือกได้แค่นี้อะ คือมันจบแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว มันจะไม่มีการวนลูปแล้วเพราะเจนนี่ไม่จ่ายหนี้ให้ใครทั้งนั้นแล้ว พอไม่จ่ายแล้วมันก็จะไม่มีการยืมใหม่เกิดขึ้น เพราะที่ผ่านมาคือถ้านับเป็นตัวเงินน่ะ แม่อาจจะลืมแต่หนูจำทุกบาททุกสตางค์ เงินที่หนูซื้อความสุขให้แม่หนูไม่จำหรอก เพราะหนูคิดว่าแม่มีความสุข หนูพูดกับแม่ตลอดไหมแม่อยากไปต่างประเทศเมื่อไหร่แม่บอกแม่อยากไปเที่ยวไหนแม่บอกหนูพร้อมจ่ายให้แม่อยากกินอะไรอร่อยแม่บอกหนูจ่ายให้หนูสแกนตรงให้ตลอด แม่จะกินอาหารญี่ปุ่นแม่ทำอะไรหนูจ่ายให้ตลอด แต่เงินหนูที่มันต้องเอาไปจ่ายคนเหล่านั้นน่ะ พวกสีเทาอ่ะ หนูว่ามันควรพอแล้ว หนูก็ไม่ได้จะหาแบบนี้ได้ทั้งชีวิตแล้วอ่ะ คือหนูไม่ไหวแล้ว กว่าหนูจะมาถึงวันนี้ได้กว่าจะถึงตัดสินใจวันที่หนูโพสต์ได้คือหนูเจ็บช้ำมามากแล้ว และวันนี้หนูโคตรแบบ โอเคเลยที่หนูไม่ร้องไห้เยอะเท่าที่หนูคิดไว้ เพราะหนูร้องไห้มาเยอะแล้ว เนี่ย พอพูดมันก็ มีแต่เจ็บกับเจ็บ แม่เป็นคนมาขู่หนูว่าแม่จะแฉ แม่จะพูดเรื่องที่ไม่ได้เข้าบ้านหนูรู้เลยแม่จะพูดเรื่องยิวให้คนเกลียดยิวให้คนด่าพวกหนู ทั้งๆที่ต้นเหตุจริงๆมันคือเงิน คำว่าแม่บอกทุกคนว่าหนูไม่ให้อภัยแม่แล้วหนูบอกแม่ตลอดว่าหนูให้อภัยหนูให้อภัยแต่คำว่าอภัยของแม่คือมันต้องให้เงินและให้แม่เริ่มต้นใหม่ มันไม่แปลกที่หนูจะไม่เชื่อใจแม่แล้วเพราะมันเกิดขึ้นซ้ำซาก แม่อย่าลืมว่าปัญหาหนี้สินของแม่มันไม่ใช่แค่ 3-4 ปีนี้แต่มันเป็นมาทั้งชีวิตตั้งแต่หนูเริ่มโตจนถึงวันนี้ หนูเข้าใจแม่มาเสมอนะว่าที่แม่เป็นหนี้ในสมัยหนูเด็กๆเพราะแม่ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกหนูเข้าใจแต่ณวันนี้มันไม่ใช่ ทุกวันนี้แม่ไม่ต้องเลี้ยงพวกเราแล้ว แม่อยู่เฉยๆได้เลย เงินเดือนเป็นแสนน่ะเคยให้จริงไหมถามแกดู พอให้ปุ๊บขอเบิกล่วงหน้าตลอดคำว่าเบิกเงินเดือนล่วงหน้าเนี่ยเหนื่อยมาก พอให้ไปจริงๆก็ใช้ไม่พอยังไม่ครบเดือนก็มาขอใหม่อยู่ดี จนกระทั่งมันมีการลดเงินเดือนเพราะเจนนี่ตั้งใจจะไม่ให้แล้วอ่ะพอ100,000ทีนี้เหลือ 50,000 พอให้ไป 50,000 กันอยู่ดีๆทะเลาะกันบ้านแตกอีกมาเหลือ 20,000 พอเหลือ 20,000 ประชดประชันไม่เอาอีกก็ไม่ให้พอไม่ให้สุดท้ายก็ไปบอกทุกคนว่าเจนนี่ไม่ช่วย เงินเดือนนี่ไม่นับเงินก้อนนะ แม่ลืมไปหมดแล้วแม่ไปพูดกับทุกคนว่าหนูไม่ช่วยหนูไม่ดีแต่แม่ลืมไปหมดแล้วว่าหนูให้อะไรไปกับแม่ไปบ้าง ในขณะวันนี้ที่ลูกๆประสบความสำเร็จแล้วแม่กำลัง อยู่ในจุดที่สุขภาพยังแข็งแรงดี หนูมั่นใจว่าถ้าแม่เริ่มต้นใหม่วันนี้มันไม่สายเกลียดหนูก็ได้แต่แม่เริ่มต้นใหม่ได้เลย ลิลลี่จะต้องไม่เจอเหมือนเจนนี่ลิลลี่จะต้องไม่มีปัญหาชีวิตแบบเจนนี่ ลิลลี่จะต้องได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นที่มีความสุขได้แล้ว นี่หนูยังไม่รู้เลยว่าการที่หนูทำแบบนี้ลิลลี่จะเข้าใจหนูหรือเปล่า เพราะลิลลี่ก็รักแม่ไม่ต่างจากเจนนี่ลิลลี่ไม่ชอบเห็นแม่ร้องไห้ ลิลลี่แบบ เหมือนเจนนี่ตอนแรกๆอ่ะคือเขายังใจอ่อนกับลิลลี่กับแม่ตลอด แต่ถ้ามันไม่จบไม่สิ้นลิลลี่ก็ต้องอยู่ในจุดที่เจนนี่เป็นอยู่ดี จ้างงานลิลลี่ได้นะคะคนดู200,000 กว่าลิลลี่มันไม่ค่อยมีตังค์ บ้านก็ไม่มีแล้ว มีแต่หลังที่เจนนี่ซื้อให้หลังเล็กหลังใหญ่ไม่มีแล้วค่ะเป็นชื่อคนอื่นไปแล้ว ใครเพลงได้หมดถ้าสดชื่นคือต้องขึ้นรั้ว เพราะบ้านหลังนั้นไม่ใช่ชื่อพวกเรา รถตู้ลิลลี่ก็อยู่ในคดี ที่แม่เอาไปจำนำแล้วก็ไม่ได้จ่าย พูดแล้วพูดให้หมดเลย เนี่ยพอพูดแล้วคนที่เจ็บที่สุดก็คือแม่แต่แม่ก็ยังจะพูด แม่ขู่หนูทุกวัน เมื่อเช้าก็ส่งแชทมาบอกจะพูดเนี่ยพูดแล้วเป็นไงอ่ะ เจ็บกันทุกฝ่าย เพราะนี่เดี๋ยวพอหนูไปนั่งเห็นคนด่าแม่มากๆหนูก็เจ็บอีก สิ่งที่เจ็บปวดคือ หนูไม่รู้ว่าการยอมรับความจริงของแม่มันยอมรับจริงๆหรือว่าแม่ประชด ถ้าแม่ยอมรับจริงๆนะหนูโคตรดีใจเลยแต่ถ้าแม่ประชดประชันคือมันไม่ใช่